Only today, only today.
You shopping now because you not shopping now I angry แล้วนะ
อัน
อังกี้ไม่ใช่แองกี้อังกี้อังกี้
angry แล้วนะ
อังกี้
อังกี้เลย
ไม่ใช่แองกี้
อ้าวถูกถูกอันเนี้ยถูกทุกคนเพราะว่า
I angry นะ
ใช่เพราะมันแบบโซกรุบกรุบอ่ะเออ ทุกคน
เออนัดเวลี่ย โอ
You eat อะ you younger อะ
เออ
and you strong ด้วยนะ
อื
เออผิวผิวผิวยังไงผิวผิวยังไง
ม กู skin ด้วย
and good skin
เอ
เออ
เออ
อ
and glass skin
and glass skin
เออ
เออ
and skin ฉ่ำอ่ะ you know
เออ
ไม่เป็นหวัดด้วยไม่เป็น หวัด
and skin bling bling แล้ว
ไม่เป็นหวัด
and skin ปิ๊งปิ๊ง and not ฮัตชิวอ่ะ
เออ เออ
You eat you
ขายขายอาพูดต่อขายอะไร
ทุกคนต่อให้
I not
ต่อให้จ้าเบฟมันสนุกแต่คนอื่นก็สนุกได้แป๊บนึงเออ
ถู ก
เห็นไหมล่ะ
not I not have voice แล้วนะ
ใช่
เออ
ไอไอไอแสบคอนิด หน่อยละ
I so so sad you know
เออ เห็นไหมล่ะ Thank you for your gift ค่ะ มา พี่
Thank you Milo
เร็วคุณพี่รีบซื้อเลยพี่ เร็วๆคุณพี่ อีกนิด เดียว
twenty twenty six order
สามเจ็ดสี่แล้วคุณพี่
ยี่สิบหก order
เร็วแม่สร้างขวัญได้แล้วจังหวะนี้มาเร็ว กดตะกร้าเลยกันเร็วนะ
Help me
เสียงแหบแล้วเสียงแหบ
Help me please
คนพิมพ์จับ
แล้ว
อุ้ย
จับจินมาเยอะเลยเนี่ย
จับจินน่ะ
Help me
ว้าย
อ้ายต้องมาแน่
จิน
Oh
จับจินชู
เลย
สี่ร้อยออเดอร์ you can go นะ
I'm I'm so
you stay
No I I tired very much
สามเจ็ดเก้าแล้ว
you sleep all day you no
ทุก คน
I
เอ
tired
อ
I tired very much because I want to sleep.
ไม่ได้แล้ว น้องสร้างงานน้องฟังปีของน้องแล้ว มันถึง เวลาของน้อง
I I want like to Queen Om you know.
หยุด แล้วว้าย
ว้า ทเวเออสิบแปดออเดอร์
อีกสิบแปดออเดอร์เท่านั้น
มา มา
เร็ว
I I not sit down แล้วนะ
มา
I I ready ready go แล้วนะ
เอ อ
เออ
น้อง
Not sit down I ready go
ชูก้า stand by เลยลูก
ชูก้า you stand by หล่อเลยนะ
เออ you have to stand by แล้วตอนนี้ มา ว้ายสิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดออเดอร์เท่านั้น
นี่ สิบเจ็ดออเดอร์
เออ
อย่าไป
ไม่ไปได้
ไม่ I want I want to go don't miss me very much นะ
ใช่ เราเราไม่ได้หายไปไหนเราอยู่ในหัวใจเสมอ แต่เราแค่ว้ายสิบห้าออเดอร์
ว้าย สิบห้าเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ มัน มีจริง
You see ไหม Queen อุ้ม and me อ่ะ don't sit down แล้วนะ
เออ
ready ready get ออกแล้วนะ
ฉ่ำเลยอะ
อันนี้ ready to wing แล้วตอนนี้
ready แล้วนะ
อ้าวทุกคนอีกนิดเดียวสิบห้าออเดอร์เลย
อย่าแกล้งมีนะ
มันจะเป็นไทยแล้ว Don't go นะ please
อืม
You อ่ะ buy buy please นะ because
เออ you have to buy แล้วหุ้ยแถบเหลืองไม่ขึ้นแล้ว เปลี่ยนจากของขวัญเป็นกดออเดอร์ได้เลยนะคะ
not four hundred order อ่ะ
ตอนนี้ ว้ายสิบออเดอร์
สวย
เน่
Don't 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 listen บอลนวัดนะ you shopping เลย
เออ ฟังพวกเราทุกคน
Shopping you shopping เอ๊
ทุกคนเร็วๆ
จับหลิน
สำคัญกับชีวิตมากเร็วๆสิบออเด
จับหลินมาเต็มเลยเนี่ย
เขาบอกว่าอยากให้จับหลินอยู่ต่อ
อร์
ten
ว้
นี่จับห
order
าย
ลินมาเลยจับหลินบวกชูก้ามาลูกมา
เอ๊
ของเซ็ง
มาช่วยกัน
Ten order ten order
ปีสอง สี่
ten ten order นะ
อุ้ย
ขายของก่อนขายของก่อนอย่าเพิ่งปัดเลนอย่าเพิ่ง
เออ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 
เออเออ
ปัดเลน
เออ
I
เอาเรื่องของก่อน
I
เร็ว
มา
saw
อีพวกนี้จะพิมพ์ผัก
I saw H T I want to get
เขาบอกว่าชอบพี่อุ้มไลฟ์
เอ้ย
อะไรนะ
เขาบอกว่าชอบพี่อุ้ม
ชอบไม่อุ้มไลฟ์
เอเมล่า
อันนี้
นี่ก็ชอบนี่ก็ชอบ
โอ้
แหม
อืม
I ชอบ my
แต่ว่าพี่หลินน่าจะชอบมากแน่
ว้ายจังหวะนี้
life
เลย
อีกหกออเดอร์เท่านั้นทุก
อีกหกออเดอร์
นี่เขาไปว้ายเขาไปชำระ
คน
ชูก้าชู
เมา
You
ก้า standby ลูก
สุกาลูก
ชูก้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ก้า you come here
standby standby เสียบเลย
you you can choose one people มา
ทุก คน
เอ
like
อ come with
เออ
นี่ไงเขาบอกว่า
you
ว้าย อีกอีกสองสามออเดอร์เร็วทุกคนเร็วๆ
เขาบอกว่าจ้าลิน ชูก้าคือตัวแถม
เหมยหยุดพี่ไม่ปกป้องแล้วนะวันหลัง
พูดพูดว่าอะไร
เออ เห็นไหมล่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
จะให้พูดไหมวันนี้กินอะไร
ชูก้าชูก้า
ชูก้าหักห้า
ไปบ้างเออชูก้า
เร็วทุกคน
ร้อย
เขาบอก Three order three order
อีกนิดเดียว สามออเดอร์ เท่านั้นสามออเดอร์ เร็วเราจะได้เห็น T-Pop
ตรงนี้มันเข้ม
เอออยากเป็น T-pop girl แล้วเนี่ย
ใช่ อีกสามออเดอร์เร็วขอร้อง
ใช่
ว้าย ยัง
I can I can
ปึ้งยังปึ้งยัง
ทำให้ได
You can นะ
้
you can
เร็วทุกคนตอนนี้ขอร้อง
คุณแม่ปึ้งยัง
ขึ้นไหม
ถือว่าขอเลย ขึ้นไม่ขึ้น
อ่ะ
ขึ้นแล้ว
เนี่ย
เย้มา
ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวใช่อยู่แค่
You อ่ะ
กล้าที่จะพูดหรือเปล่า
จริง you can use เอ่อเอ่อ
นะคะ เออ
every color every color
ทันเดอร์
เลย
ตัวอะไรกัดวะ
ทันเดอร์
ตัวอะไรกัด
ทันเดอร์
เออ
color เห็นไหมล่ะ
อ่ะทุกคน เฮ้ย จะ
เห็นไหมล่ะ
จะจะได้แล้วเหลืออีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
เอามาทาแก้มเร็วเอามาทาแก้มเร็ว
เออเติม
But อัน
เออ
แก้มเติมแก้ม
เนี้ย ใช้เอ่อ everything นะ you know you
เออ
เออ
can you can blush on น่ะ
เออ
โอ้
อายแชโดว์ด้วย
บัตรออนแล้ว
and and and
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
eyeshadow นะ lip lip one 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 pick อะเออ
เออ
you
วัน
วัน
can you can
วันที่
วันอะไรนะวันแล้ว
วัน three in one
one pick
หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องเลย
คืออะไรวะ three in one three in one
one
ได้ได้
เนี่ย
you
ยอดเท่าไหร่แล้ว
you should
เออ
เร็ว
you you use อะ no เอ่อ all face นะ
เร็วเร็วเท่าไหร่
สองสี่หกค่ะ
โอ้โ
เนี่ย
คน
หนานมากกว่าของกินเถอะคนอยากซื้อของกิน
อ่ะ you you can buy butter chili
ของกินมันกินได้ทุกคนนี่
Yes, you can eat every day, everyone นะ all day, all time, all night นะ
Everything
you know
everyone
but เอ่อ delicious very much อ่ะ
เดลิเชียสเลย
and you so you so eat ละกรุบกรุบ
กรุบ
คันชีพี่กบกบทงอ่ะทุกคนมากดน้ำพริกหนังไก่ก่อนตอนนี้นะคะ มันเหลือเพียงแค่อีกวันเดียวเท่านั้น จะเด้งราคาไปที่ราคาเดิมแล้วตอนนี้เพียงหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
อ่าราคาร้อยหกสิบแปดอ่ะ
ใช่
เท่านั้นนะคะ จะเที่ยงคืนก็คือหมดแล้วนะคะสำหรับโปรนี้เคี้ยวแล้วมันจะกรุบกรุบนะ
อ่ะแปลโดยใบมิ้นร้อยหกสิบแปดอ่ะแปล
อืมอ่ะอ่ะ
อ่า
One hundred sixty nine นะ you know one
เอ๊ะ
เอ๊ะ
sixty eight นะ อ่ะ sorry sorry I know I know I joking you know อ่า I joking. One hundred sixty-eight you buy today one day นะ one day เท่านั้นนะ
เออ
เออ
But you eat อ่ะกรอบกรอบเงี้ย
เออ
นี่แหละ เวไหนดี
ถูกต้อง
อ่ะเปิดเปิดเปิดทีนี้
เอ้ยมีส่งออกไหมเนี่ย
สามร้อยเลย
เวนี้ส่งออกได้เลยโอ้สองร้อยห้าสิบแล้วใครต่อ
โอ้ ขึ้นมาอีกยี่สิบเลย
เห็นไหมล่ะ
มา
ส่งออกไหมเนี่ยอะไร
ส่งออก
เคสเคสกรุบกรุบไหม
เอปิ๊ก
ส่งออกเลย
กรุบกรุบเนี่ย really นะกรุบ really
เราได้ภาษาอังกฤษ นี่ครูสอนภาษาอังกฤษเราเลยเนี่ย
ใครจะไป นอกที่ไหน
She came from พัทยา
เออ
เห็นไหมล่ะแรงตลอด
อ่ะทุกคนเร็วๆรีบกดตะกร้าเร็ว
หนังไก่ is crunchy บอกพี่อุ้ม
อืม
เออ crunchy มาก อี so กรุบกรุบ
โซกรุบกรุบนะ
so กรุบกรุบเลยเคี้ยววีเนี่ย มีสะเทือนนะจังหวะเนี้ย
อืม very delicious นะ you know I eat อ่ะเออ
เออ เออ
ทีทีพริกอ่ะ one day one day อ่ะ โบเบ๋อ่ะ you know I eat ทีทีพริก one day โบเบ๋เลย
three three พริกสาม
ทีพีคือแล้ว
สามกระปุก
หมูอ๋อ
หมดเลยภายในวันเดียวโบเบ
เออ
โบเบ
นี่กูแปลให้
ก็หมายแล้วพวกมึงมีน้ำพริกหมูของเราแล้วเหรอ มาดู
ไม่ใช่ผีนะไม่ใช่ไม่ใช่ผี
เขาเรียกว่าแพ็ค
บอกให้ทุกคนฟัง
อ่านดู
โบเบนะทุกคน
สามร้อยไหม
อ่า
Why
เป็นไงล่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
มี
แปดสิบสามครับสองแปดสาม
you speak เออ you
โอ้ย ช้าเอาสามร้อยเร็ว
you speak English very well เออ
I want to I want to three hundred packet อะ
กู ละเมอหัวเราะ แน่
you know you can
three hundred order
อ๋อ three hundred order
เออ
three just only three hundred order นะคะ
you know I I want three hundred order.
เออ
อืม
นั่งไม่ถึง โอ้ยแสบคอ หัวเราะ อ่า น่ารักมาก
เดี๋ยวปัดรอบนี้สามร้อยเลยอ่ะให้ใบมิน
อ่าหนึ่ง
น่ะ
พูดก่อนใบมินพูดก่อน
สองสาม ไป
Help me please
เออ
everyone. I love you very much นะ love love you every people
อืม
เออ
people Thai Thai people and and interfan. I love you very much. You love me. You can เนี่ย shopping my Mister นวัด
เออ
you know.
ซื้ออะไรอะบอกเขาเร็วๆพี่บอกเร็วๆด้วย
หมายมิสเตอร์นวั
Water chili chicken
อ่ะ
เร็วๆเอา
skin
อ่ะปรับ
เร็วๆ
บึ้ม
one one
เบิ้ม
อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อย
hundred one hundred sixty eight
หนึ่ง
อีกสิบอีกสิบ
มา ทุกคนเร็วๆเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
บอกให้ซื้อเร็วๆบอกให้ซื้อตอนนี้พูด ดิ
Only today only today
You shopping now because you not shopping now I angry แล้วนะ
เออ
อัง กี้ไม่ใช่แองกี้อังกี้อังกี้อังกี้